ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประโคนชัย มรดกแห่งศรัทธาและศิลป์ ประเพณีแห่เทียนพรรษา อำเภอประโคนชัย คือเทศกาลแห่งศรัทธาและศิลปะที่สืบทอดมายาวนานกว่า 70 ปี ในทุกๆปีเมื่อสายฝนเริ่มโปรยปราย ที่นี่จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง กับงานที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสามงานแห่เทียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน และเป็นโอกาสสำคัญในการสัมผัสจิตวิญญาณแห่งอีสานใต้อย่างแท้จริง หากจะเข้าใจถึงแก่นแท้ของประเพณีนี้ เราต้องมองให้ลึกกว่าภาพความสนุกสนานรื่นเริง เพราะหัวใจของมันอย่างรากลึกอยู่ในวิถีความเชื่อที่เรียกว่าฮีต12 หรือประเพณี 12 เดือนของชาวอีสาน ที่ผูกพันกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง โดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่วันสำคัญ2วัน วันแรกคือวันอาสาฬหบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก และเป็นวันที่พระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ได้บังเกิดขึ้นครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในโลก และวันถัดมาคือวันเข้าพรรษา แรม1ค่ำเดือน 8 วันที่พระภิกษุสงฆ์จะเริ่มต้นการจำพรรษาอยู่ณวัดเป็นเวลา3 เดือน เพื่อไม่ให้เดินทางไปเหยียบย่ำพืชผลของชาวบ้านที่กำลังเจริญงอกงาม จากจุดเริ่มต้นแห่งศรัทธานี้เองที่ก่อเกิดเป็นประเพณีการถวายเทียนพรรษา ในสมัยก่อน ชาวพุทธจะนำรังผึ้งมาต้มเอาขี้ผึ้งบริสุทธิ์ แล้วนำมาฟั่นเป็นเทียนเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ได้ใช้ให้แสงสว่างตลอดช่วงเวลา3 เดือนของการจำพรรษา ด้วยความเชื่อที่ว่าอานิสงส์แห่งการถวายแสงสว่างนี้ จะทำให้ผู้ถวายเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ การเวลาได้เปลี่ยนผ่านจากเทียนเล่มเล็กๆที่ทำจากขี้ผึ้งได้วิวัฒนาการมาเป็นต้นเทียนพรรษาขนาดมหึมา ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องให้แสงสว่างอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผืนผ้าใบขนาดใหญ่ ให้เหล่าช่างศิลป์พื้นบ้านได้แสดงออกถึงภูมิปัญญาและจินตนาการอันวิจิตร แต่ผืนผ้าใบแห่งศรัทธานี้จะไม่สามารถถูกแต่งแต้มให้งดงามได้เลย หากปราศจากหัวใจของชุมชนที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ความยิ่งใหญ่ของงานแห่เทียนประโคนชัยไม่ได้เกิดจากคำสั่งของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปรากฏการณ์ที่ผลิบานขึ้นจากรากฐานของ6ขุมวัดหลัก อันได้แก่ วัดชัยมงคล วัดแจ้ง วัดโพ วัดกลาง วัดโคน และวัดจำปา แต่ละคุ้มวัดเปรียบเสมือนศูนย์กลางของจักรวาลเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของบวร ซึ่งเป็นแนวคิดที่ย่อมาจากบ้าน วัด และโรงเรียน มันคือการถักทอสายใยของทุกภาคส่วนในชุมชนเข้าด้วยกัน ตั้งแต่ปราชญ์ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ที่คอยถ่ายทอดภูมิปัญญา พระสงฆ์ผู้เป็นดั่งเสาหลักทางจิตวิญญาณ คนหนุ่มสาวที่เป็นเรี่ยวแรงสำคัญ ไปจนถึงดวงตาที่เปี่ยมประกายของเด็กๆ จากโรงเรียน ที่เข้ามาซึมซับและเรียนรู้ เพื่อรอวันสืบสาน พลังของบ่อวอนนี่เอง เป็นดั่งรากแก้วอันแข็งแกร่งทำให้ต้นไม้แห่งประเพณีนี้ยังคงยืนหยัดและเติบโตอย่างงดงาม เมื่อถึงวันแห่เทียน ถนนทุกสายในอำเภอประโคนชัยจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ขบวนแห่ที่ตกแต่งอย่างงดงาม เคลื่อนตัวไปพร้อมกับต้นเทียนพรรษาที่ตั้งตระหง่านโอดความงาม เสียงดนตรีพื้นบ้านที่สนุกสนาน คล้าวคลอไปกับขบวนฟ้อนรำในชุดแต่งกายอันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชุมชน เป็นภาพที่สะท้อนถึงความรัก ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในมรดกของท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง และแม้ว่าในยุคหลังจะมีการประกวดประคันเพื่อเฟ้นหาต้นเทียนและขบวนแห่ที่งดงามที่สุด แต่ลึกลงไปแล้ว ผลแพ้ชนะอาจไม่ใช่หัวใจสำคัญของงานนี้เลย เพราะแท้จริงแล้วนี่คือเวทีแห่งการอวดครับ เป็นการอวดโฉมความวิจิตรของงานศิลป์ที่เกิดจากหยาดเหงื่อและพลังศรัทธา เป็นการประกาศให้โลกได้เห็นถึงจิตวิญญาณของชุมชนที่ยังคงเข้มแข็ง และไม่ว่าถ้วยรางวัลจะตกอยู่ในมือของขุมวัดใดก็ตาม ชัยชนะที่แท้จริง คือการที่มรดกทางวัฒนธรรมอันน่าทึ่งนี้ ได้ถูกส่งต่อและยังคงส่องสว่างอยู่ในหัวใจของชาวประโคนชัย และผู้มาเยือนไม่เสื่อมคลาย